หน้า 193 ตั้งแต่ปวัตตมังสันติ มตัสเสวะมังสังเป็นต้นไป บทว่าปวัตตมังสังได้แก่เนื้อของสัตว์ที่ตายแล้วนั่นเอง บทว่ามาคาโตมีความว่าวันนั้นใครๆไม่ได้เพื่อจะปลงสัตว์น้อยหนึ่งจากชีวิต มีดสำหรับเชือดเนื้อเรียกว่าโปทนิกะ บทว่ากิมปิมายะพึงตรัสว่ากิมปิอิมายะ คำว่านัพภควาอุสหติมีความว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคนางไม่สามารถจะมาได้ บทว่ายัตตรหินามะมีความว่าชื่อเพราะเหตุไร บทว่าปฏิเวกขิได้แก่วีมังสิแปลว่าเธอพิจารณาแล้วหรือมีคำอธิบายว่าเธอสอบถามแล้วหรือ บทว่าอปฏิเวกขิตวาได้แก่อปฏิปุชิตวาแปลว่าไม่สอบถามแล้ว ก็ถ้าภิกษุรู้อยู่ว่านี้เป็นเนื้อชนิดนั้น กิจที่จะถามว่าย่อมไม่มีแต่เมื่อไม่รู้ต้องถามก่อนจึงฉัน วินิจฉัยในคำว่าสุนัขมังสังนี้พึงทราบดังนี้ สุนัขป่าย่อมเป็นเหมือนสุนัขบ้านเนื้อสุนัขป่านั้นควร ฝ่ายสุนัขใดเกิดด้วยแม่สุนัขบ้านกับพ่อสุนัขป่าผสมกันหรือด้วยแม่สุนัขป่ากับพ่อสุนัขบ้านผสมกันเนื้อของสุนัขนั้นไม่ควรเพราะว่าสุนัขนั้นควบไว้ทั้งสองฝ่ายบทว่าอหิมังสังมีความว่าเนื้อแห่งทีฆชาติซึ่งไม่มีเท้าชนิดใดชนิดหนึ่งไม่ควร เนื้อราชสีห์เป็นต้นเป็นของชัดแล้วทั้งนั้นก็บรรดากัปปิยมังสะเหล่านั้นเนื้อมนุษย์อันพระผู้มีพระภาคทรงห้ามก็เพราะมนุษย์มีชาติเหมือนตนเนื้อช้างและม้าที่ทรงห้ามก็เพราะเป็นราชพาหนะเนื้อสุนัขและเนื้องูที่ทรงห้ามก็เพราะเป็นของสกปรกเนื้อห้าอย่างมีเนื้อราชสีห์เป็นต้นที่ทรงห้ามก็เพื่อต้องการความไม่มีอันตรายแก่ตนฉะนี้แล เนื้อก็ดีกระดูกก็ดีเลือดก็ดีหนังก็ดีขนก็ดีแห่งสัตว์10 ชนิดมีมนุษย์เป็นต้นเหล่านี้ไม่ควรทั้งหมดด้วยประการฉะนี้เมื่อภิกษุรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามฉันอย่างใดอย่างหนึ่งคงเป็นอาบัติแท้รู้เมื่อใดพึงแสดงเมื่อนั้นไม่ถามก่อนรับด้วยตั้งใจว่าเราจักฉันต้องทุกกฎแม้เพราะรับด้วยตั้งใจว่าจักถามก่อนจึงฉันไม่เป็นอาบัติอันหนึ่งเป็นอาบัติเฉพาะแก่ภิกษุผู้รู้แล้วฉันเนื้อที่เป็นอุทิสมังสะเธอรู้ในภายหลัง